เฮ้ย โอเคเลย วัสดุโอเคมากเลย ตัวคอนโซลก็เป็นแบบ two-tone สวยงามนะคะทนถูกมาก
All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life
นี่คือ All New Toyota Yaris Cross 2023 รถยนต์ SUV แบบ 5 ที่นั่ง สปอร์ตสุดๆ ไปดูกัน มาแล้วนะคะ เปิดตัวที่ไทยเป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับ All New Toyota Yaris Cross 2023 นะคะสำหรับคันนี้ที่จูนพาคุณผู้ชมมารีวิวนะคะ ได้ตกแต่งนี่เลยชุดแต่ง Modellista นะคะ มูลค่ากว่า 20,000 กว่าบาทด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ ๆ เลยค่ะ ด้วยการตกแต่งของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูภาพรวมๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาใช้วัสดุสีดำนะคะ ในการตกแต่งให้รถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ที่มีรูปทรงคล้ายๆ กับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ รวมไปถึงตัวไฟนะคะเขาก็มีการนำสีดำเนี่ยมาตัดนะคะ นี่ค่ะ ตัวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำมาตัดอีกเช่นกันนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแบบ two-tone นะคะ ก็จะมีการตัดดำอีกเช่นกันนะคะ ขนาดก็จะประมาณ 17-18 นิ้วได้นะคะ ก็แล้วแต่รุ่นอีกเช่นกันนะคะ หลังคาก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ก็คือจะใช้สีดำในการตกแต่งตัวรถนั่นเอง ไล่มาถึงด้านท้ายนะคะ ก็ยังคงความเป็นสปอร์ตด้วยการใช้สีดำนะคะ ก็มีครีบฉลามนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยที่จูนชอบเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเขาจะมีนะคะ kick sensor นะคะ เปิดปิดให้อัตโนมัติด้วยนะคะไอตัวด้านหลังเนี่ยของYaris Cross เนี่ยนะคะเขาจะมีช่องเก็บสัมภาระเอาไว้ให้เยอะมากใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้หลายใบเลย ตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้กับเรานะคะ วางของได้ 2 ชั้นเลยสูงๆหน่อยนะคะนี่เราก็จะต้องเลื่อนตรงนี้เข้าไป นี่เป็นเหมือนแบบเป็นลิ้นชักได้นะคะก็สะดวกสบายดีนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปให้เขากันนะ ไปตามมาเลย มาดูภายในกันบ้างดีกว่านะอุ้ยจูนชอบอ่ะ เฮ้ยโอเคเลยวัสดุโอเคมากเลยค่ะคุณผู้ชม พวงมาลัยเนี่ยนะคะจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมระบบตรงนี้นะคะ ก็สะดวกสบายดี ก็จะมี มีกระจกให้เรานะคะ มีไฟให้เราในด้านนี้มีไหม ด้านนี้ก็มีให้เราเหมือนกันนะคะ ตัวหน้าจอนะคะ Infotainment เนี่ยเขาให้มาขนาด 10.1 นิ้วนะ ส่วนไอตัวมาตรวัดเนี่ยนะคะ ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ TFT ขนาด 7 นิ้วนะคะ ให้มานะคะ แล้วก็ ที่เขาบอกนะคะก็คือไอตัวคันเกียร์จะเป็นแบบคันเกียร์ไฟฟ้า แล้วก็มีนี่ที่ใส่โทรศัพท์ปุ๊บชาร์จวางไว้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ให้เรานะคะ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย2พอร์ตนะคะ ก็จะมีอันนี้ที่วางแก้วให้เรา2นะคะ มีอะไรอีกไหมโอ้อันนี้เขาก็ จัดมาให้ดีมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> ขอซนแป๊บ <laughs> นี่ก็เก็บได้อีกนิดหน่อยนะคะ ของแบบกระจุกกระจิกนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะที่นั่งเนี่ยเป็นถ้าสำหรับผู้ขับนะคะเขาจะเป็นที่นั่งไฟฟ้า เบาะเนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะเขาจะมีผ้านะคะ ผสมกับหนังสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ตีตะเข็บด้วยนะคะ ได้สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นสี two-tone ด้วยนะคะ เป็นเทาเข้มกับเทาอ่อนนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะคุณผู้ชมคะ ไหนดูซิช่องเก็บสัมภาระเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะคะ ให้มากว้างขวางอยู่นะคะ ตัวคอนโซลก็เป็นแบบ two-tone สวยงามนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นเซลล์นะคะเขาบอกว่ามันเป็นตัว Premium Luxury นะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังหน่อยไหมว่ามันเป็นยังไงปะ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งนะคะ คนที่นั่งตอนหลังกันบ้างว่าเขาจะมี feeling ความรู้สึกประมาณไหนนะเขาบอกว่าเป็นรถ suv แบบ 5 ที่นั่งนะคะ1 2 3 ก็นั่งได้พอดี 5 ที่นั่งนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> หลายๆ คนอาจจะมีนั่งเกินนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่ามันผิดกฎหมายเนาะไม่อยากให้นั่งเกิน แต่ก็นั่งได้สบายนะคะ แถวหลังได้ 3 คนพอดีพอดีเลยไอตัว legroom นะคะ ก็จะบอกว่ามันก็กว้างอยู่นะคะ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะคะ ตัว legroom ก็เช่นกัน จูนสูงประมาณ 160 นะ มันก็ไม่ได้แบบ headroom <laughs> เหลือประมาณนี้นะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับผู้ที่นั่งตอนหลังนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือมีทุกรุ่นอยู่แล้ว แล้วก็มีแอร์ตอนหลังนะคะ ให้เราเลื่อนปรับระดับแอร์ได้ มีอะไรเอ่ย มีช่องเสียบ USB ให้เรา2พอร์ตนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วไหมเอ่ย มีที่วางแก้วให้เรานะคะ ข้างละ 1 ใบนะคะ แต่จูนเป็นคนที่ชอบตัวนี้มากเลยอ่ะเขาออกแบบดีไซน์ดีมากเลยนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน เขาก็จะมีแบบว่าการตกแต่งนะคะ ให้แบบการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นที่เบาะนั่ง หรือว่าการเท้าแบบเบื่อๆแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกนุ่มสบายได้นะคะ เพราะว่าเขาใช้หนังสังเคราะห์นะคะ มาตกแต่งให้กับรถนั่นเอง ก็เลยทำให้รถเนี่ยทั้งดูสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปด้านนอกกัน สำหรับ All New Toyota Yaris Cross 2023 นะคะ คือที่ไทยเนี่ยเขานำแต่ตัวไฮบริดมาขายอย่างเดียวนะ ซึ่งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีรุ่นเบนซินด้วย แต่ที่ไทยเอาไฮบริดมาอย่างเดียว ซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัว HEV Smart นะคะ แล้วก็มี HEV Premium Luxury นะคะ ราคาต้องบอกเลยว่าได้ยินแล้วว้าวมาก ๆ เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้น แล้วก็เพดานนะคะอยู่ที่ 899,000 บาท ผ่อนถูกมาก เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องดาวน์ด้วย โอ้โห แบบนี้นะคะ ใครที่กำลังเล็งไว้นะคะ อย่าพลาดมาชมเลยนะคะ ที่งาน Motor Expo นะคะเขามาแน่นะคะ อยู่ที่บูธ Toyota นะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนะคะ ที่ Impact เมืองทองธานี ใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ SUV รุ่นใหม่ๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ กับ All New Toyota Yaris Cross 2023 ค่ะ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ